ไม่มีอะไรนะฮะสอนน้องบินนะรอบนี้ ก็เดี๋ยว บินไปแล้วรอบหนึ่งครับกับหน้าจอนะ บินไปแล้วรอบหนึ่ง เห็นไหม นั่นชิบหายหายเลย บินไปแล้วรอบหนึ่งนะเดี๋ยวบินอีกรอบหนึ่งเราตั้งออโต้ไว้นะ เห็นไหมสีฟ้าเห็นนี่ป่ะ
อืม
อันนี้ตอนที่จุดน้ำหมดถูกต้องไหม
อืม
ทีนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ปิดตัวนี้ไป ปิดออกไป ประมาณนี้ นี่ก็เตรียมพร้อมเช็คอะไรเช็คปั๊มน้ำก่อนนะน้ำออกไหม ออกโอเคปิด ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย เรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้ว โอเค เหมือนเดิม ค่อยๆมันช้าตกลง ลูด ดูตรงจุดไหม ดูแบตเตอรี่ ว่าเป็นไงบ้าง ถ้ามันชินๆน่ะก็อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ปล่อย เข้าใจปะ
อืม
แล้วดูความสูงของโดรนด้วยไม่ใช่มองแต่หน้าจอ ค่อยๆลง เดินหน้าเด็เดินหน้าไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย เดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีกหน่อย ลง สุด ปล่อยเบาเครื่อง อันนี้ก็เดี๋ยวเราใส่อีกรอบนึงแล้วครับปล่อยออโต้อีกรอบนึงแล้วก็เก็บมือแล้วนะฮะ ดูโวลต์ด้วย ตอนนี้กำลังไล่เก็บขอบอยู่นะฮะ
อืม สุดแล้วทีนี้
เสร็จแล้วสับสวิตช์ลงล่างแล้วขึ้นบน ขึ้นบน สุดสุดเด้สุดยัง
สุดแล้ว
อ่ะเอากลับมา แค่นั้น นี่คือเสร็จแล้ว สับสวิตช์แล้วเรียกกลับมาเลย เมื่อกี้ก็ลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ สรุปบินได้นะฮะ เหลือแค่ความชำนาญเฉยๆปล่อยออโต้เองบินเก็บมือเอง ทุกคนบินได้หมดครับบินง่ายครับ ที่ก็ถอดปลั๊ก เวลาเราถอดปลั๊กเนี่ยเราก็ถอดปลั๊กแดงเดินนะปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ปล่อยค้างไว้อย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ได้ใช้ไงก็ปล่อยค้างไว้อย่างเงี้ย แล้วก็สอดเก็บไว้ก็ได้ แค่นี้ไม่ต้องมีอะไรเยอะแค่นี้ค้างไว้อย่างนี้เลย เสร็จเก็บงาน นู่น บินเองอะไรเอง เก็บมือเองด้วยอะไรเองด้วยแต่ตอนเก็บมือผมต้องเฝ้าไงก็เลยไม่ได้ถ่ายนะ โอเคแค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อย บินคนเดียว8 ไร่สุดยอดมาก วันแรกด้วย ไม่สอนอะไรด้วย ปกติประกอบอย่างเดียว ไอ้คนนู้นประกอบอย่างเดียวนู่นประกอบอย่างเดียว อันนี้จับบินเลยเสร็จละ